สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ วันนี้แอดมาอยู่ที่บริเวณซุ้มบ้านโป่งใหม่นะครับ เราจะเห็นว่าบริเวณซุ้มบ้านโป่งใหม่นะครับ มีการรื้อที่กั้นออกนะครับ เครื่องกั้นอัตโนมัติออกนะครับ เพื่อเป็นการขยายถนนนะครับ ตอนนี้ขบวน สองห้าแปด นะครับกำลังจะผ่านบริเวณซุ้มบ้านโป่งใหม่ เราจะเห็นใต้สะพานนะครับ มีการสร้างซุ้มของเจ้าหน้าที่รถไฟนะครับ ขึ้นมาใหม่นะครับ บริเวณใต้สะพานนะครับ ยกระดับ วันนี้นะครับ ขบวน สองห้าแปด ล่าช้า ห้า นาทีนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบหก นาทีนะครับ ขบวน สองห้าแปด นะครับ วันนี้ทำขบวนโดยปู่ จี อี เค สี่ศูนย์สามแปด นะครับนี่นะครับ ปู่ จี อี เค สี่ศูนย์สามแปด นะครับ ทำขบวน สองห้าแปด นะครับ ผ่านซุ้มบ้านโป่งใหม่เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบหก นาทีนะครับ วันนี้ล่าช้า ห้า นาทีนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนล ครับ